สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม 2564 นะครับ ข่าวในวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นเลย ที่มีการเกี่ยวข้องกับมาตรการต่างๆที่ทุกท่านนั้นกำลังให้ความสนใจนะครับมาเริ่มกันที่โครงการคนละครึ่งนะครับผมหลายท่านเนี่ยสอบถามบารมีกันเข้ามาว่าคนละครึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ไปจนถึงเมื่อไหร่ก็สำหรับคนละครึ่งเฟสปัจจุบันนั้นก็คือเฟสที่3นั้นเนี่ยกำหนดการในการใช้เงินก็คือสามารถใช้ได้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ นั่นก็คือสิ้นปี 2564 ก็คือ 31 ธันวาคมนั่นเองครับใครที่ยังคงมีวงเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ก็จะสามารถใช้ได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนั่นก็คือวงเงินล่าสุดตั้งแต่เริ่มมีคนละครึ่งเฟส 3 รวมทั้งหมดก็คือ 4,500 บาทที่ทางภาครัฐช่วยออกให้เรา ก็ได้กันมาตั้งแต่กรกฎาตุลาพฤศจิการอบละ 1,500 บาทรวมกันก็คือ 4,500 บาทนะครับ ส่วนกระแสข่าวที่ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการเพิ่มวงเงินให้นั้นเนี่ยเป็นข้อเสนอของหอการค้าซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้มีการออกมาพูดข้อเสนอนี้นะครับ แต่หลากหลายท่านก็ตั้งคำถามว่าแล้วปีหน้าเนี่ยจะมีแนวโน้มว่าคนละครึ่งนั้นเนี่ยจะต่อเนื่องหรือไม่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูกระแสข่าวที่ทางภาครัฐก็มีการนำเสนอออกมาเองคนละครึ่งนั้นเนี่ยเป็นมาตรการที่ประสบความสำเร็จนะครับผมประชาชนเนี่ยก็ให้ความสนใจในการเข้าร่วมมาตรการในสัดส่วนที่สูงฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับว่าคนละครึ่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีหน้านะครับฉะนั้นแล้วอาจจะมีการต่อเนื่องเป็นเฟส 4 เลยในช่วงต้นปีหน้าก็มีความเป็นไปได้สูงครับพี่น้องแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องรอความชัดเจนที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าคนละครึ่งเฟส 4 ปีหน้าจะมาในช่วงไหนถ้ายังไงก็ติดตามบารมีกันไว้อาจจะเป็นมกราคมพามีนาก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นช่วงตรุษจีน อันเนี้ยเดี๋ยวรอความชัดเจนก็ติดตามไว้แต่ที่แน่ๆเฟสปัจจุบันเนี่ย ใครมีคนละครึ่งเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับผมในส่วนของภาครัฐออกให้นั้นเนี่ยใช้ได้ถึงแค่31ธันวาเท่านั้นนะครับส่วนเงินของท่านที่ท่านเติมเข้าไปเนี่ยถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วท่านคำนวณแล้วว่าใช้ไม่หมดเมื่อหมดโครงการเนี่ยท่านก็สามารถถอนออกมาจาก G-Wallet เข้าบัญชีธนาคารได้อันนะส่วนเงินของเราเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเงินของเราใส่ไปเท่าไหร่เหลือแล้วก็โอนออกมาได้แต่ว่าเงินของทางภาครัฐนั้นหมด31ธันวาเนี่ยไม่ว่าจะเหลืออยู่กี่บาทก็จะตัดกลายเป็นศูนย์เลยนะครับ ยกเว้นว่า ในช่วงเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะมีการขยายระยะเวลาคนละครึ่งเฟส3เอาไปเลยอันเนี้ยก็เดี๋ยวมาพูดมาว่ากันอีกทีว่าวงเงินเนี่ยอาจจะยังสามารถใช้ได้ต่อเนื่องหรือว่าอาจจะยังมีการเติมเงินเพิ่มเข้าไปในส่วนของภาครัฐตามที่ภาคเอกชนเสนอก็เป็นไปได้หมดนะครับอันนี้ฉะนั้นถ้าหากว่านับวันนี้ในวันที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือใช้ได้จนถึงวันที่31ธันวาคมก่อนนะครับผม เรื่องที่2นะครับประกันรายได้ผู้เพาะปลูกข้าวล่าสุดนะครับทางครม.ก็มีมติให้กระทรวงการคลังที่ได้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องข้อจำกัดเรื่องงบประมาณเรื่องข้อกฎหมายไปแล้ว ก็มีการอนุมัติแล้วนะครับว่าให้จ่ายเงินประกันรายได้ผู้เพาะปลูกข้าวที่เหลือทั้งหมดที่ติดขัดเนื่องจากงบประมาณที่มีรอบที่2รอบที่3จนถึงรอบที่7รอบที่8นะครับ ซึ่งเรื่องของราคาอ้างอิงก็มีการประกาศออกมาหมดแล้วล่าสุดครับท่านผู้ชมธกส.แจ้งว่านับตั้งแต่วันที่9ธันวาเป็นต้นไปก็จะมีการเริ่มทยอยจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวที่มีการค้างจ่ายอยู่ ก็เกษตรกรชาวนาก็จะมีการทยอยได้รับเงินเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่9ธันวาเป็นต้นไปครับ ส่วนของเงินไร่ละ 1,000 บาทครม.ก็อนุมัติให้จ่ายแล้วเช่นเดียวกันครับมีความสับสนเรื่องข้อมูลเรียบร้อยแล้วแต่ท้ายที่สุดโฆษกรัฐบาลก็ออกมาโพสต์แล้วว่ามีการอนุมัติเรื่องนี้หน่วยงานของภาครัฐเช่นกระทรวงการคลังเอ่ยกรมประชาสัมพันธ์เอ่ยก็มีการแจ้งข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าไร่ละ 1,000 เนี่ยครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ก็คือไม่เกิน 20,000 บาทก็อนุมัติแล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันจ่ายนั้นเนี่ยยังไม่ได้ระบุชัดเจนเหมือนกับเงินประกันรายได้ เงินประกันรายได้นั้น9ธันวาเป็นต้นไปแต่เงินไร่ละพันนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนว่าจะจ่ายพร้อมกันเลยกับเงินประกันรายได้แล้วหรือไม่นะครับผม อันเนี้ยก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของวันจ่ายเงินไร่ละพันนะครับแต่ว่าประกันรายได้9ธันวาเป็นต้นไปนะครับ เรื่องต่อไปนั้นเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อคืนนี้กระผมทำคลิปแจ้งข่าวสำคัญไป1เรื่องนั่นก็คือบัตรสวัสดิการของคนที่ถือบัตรอยู่เดิม 13.5 ล้านคนนั้นเนี่ยจะใช้ได้ไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับก็ในขณะที่กำลังจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วจะมีการเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ด้วยเนี่ยทำให้เกิดคำถามสำคัญนะครับว่าแล้วบัตรรุ่นเก่าเนี่ยจะใช้ได้จนถึงวันไหน สรุปง่ายๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับผมว่า บัตรสวัสดิการผู้ที่ถือบัตรเดิมเนี่ยยังใช้บัตรได้ต่อไปได้เรื่อยๆเลย เมื่อมีการประกาศรับสมัครลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คนที่ถือบัตรเดิมเนี่ยก็จะต้องมาลงทะเบียนด้วยคนใหม่ก็มาลงทะเบียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับลงไปเลยทั้งคนใหม่และคนเก่า ก็สำหรับในวันที่ประกาศรับสมัครเนี่ยบัตรสวัสดิการเก่ายังใช้ได้อยู่วันที่สมัครวันที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการใบเก่ายังคงใช้ได้อยู่ไปจนถึงเมื่อใดก็ตามที่กระทรวงการคลังมีการประกาศผลของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งนั่นก็หมายถึงทั้งคนเก่าที่ได้ต่อเนื่องและก็คนใหม่ที่ได้เพิ่มเข้ามาวันนั้นแหละครับก็จะมีการเริ่มมีแนวทางที่จะยกเลิกบัตรสวัสดิการ และก็ถ้าหากว่ากระทรวงการคลังประกาศว่าให้เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยบัตรประชาชนวันไหนก็ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าก็จะเป็นการยกเลิกไม่ใช้อีกต่อไปหมายความว่าคนเก่าเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนเหมือนคนใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย กำหนดการคร่าวๆนั่นก็คือจะเป็นช่วงต้นปี 65 ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดือนนี้เดือนธันวาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้ได้อยู่มกราวันที่1ขึ้นมาซึ่งเป็นวันที่เงินจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นของผู้ถือบัตรเดิมเนี่ยก็ยังคงใช้ได้อยู่แปลว่าอย่างน้อยมกราผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมก็ยังคงสามารถใช้ได้นะครับผมไปจนกว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาแจ้งไปแล้วนั่นก็คือมีการประกาศให้ลงทะเบียนประกาศผลการได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และก็เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการก็เป็นอันยกเลิกก็เปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนโดยพร้อมกันนั่นเองครับอันนี้ก็คือที่ผมแจ้งไว้เมื่อคืนแล้วนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็คือความคืบหน้าทั้งหมดนะครับผม ก็นิดนึงนะครับเดือนธันวาคมนี้ก็ยังคงมีเก็บตกในเรื่องของ เงินเยียวยาเกี่ยวกับประกันสังคมม33940นะครับสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไป สามารถที่จะตรวจสอบผลทบทวนสิทธิ์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ประกันสังคมเหมือนเดิมนะครับและถ้าหากว่าผลเปลี่ยนเป็นผ่านก็จะยังคงมีเวลาที่ประกันสังคมจะทยอยโอนเงินให้บัญชีสำหรับพร้อมเพย์สำหรับผู้ที่ทบทวนสิทธิ์นะครับผมก็จะโอนเงินให้ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้เองครับ ส่วนเงินที่เข้าบัตรสวัสดิการกับบัตรประชาชนก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมในเดือนพฤศจิกาเลยก็ผมได้สรุปไปในคลิปที่แล้วนะครับก็คือทั้งเงินรายเดือนแล้วก็เงินเพิ่มกำลังซื้อจะได้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วสำหรับเงินเพิ่มสวัสดิการเงินรายเดือนนั้นยังคงได้อยู่แต่เงินเพิ่มกำลังซื้อที่เพิ่มเข้ามา500บาทธันวานี้เป็นเดือนสุดท้ายส่วนบัตรประชาชนก็คือกลุ่มคนที่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ได้เงินเพิ่มมาก็คือตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมาพฤศจิกาธันวาเงินเพิ่มกำลังซื้อเปลี่ยนจาก200เป็น500เดือนนี้เดือนธันวาก็เป็น500สุดท้ายก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์กันนะครับสามารถใช้กับร้านธงฟ้าก็ได้แล้วก็ร้านคนละครึ่งก็ได้นะครับส่วนเฉพาะก้อนของเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับผมส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับวงเงินต่างๆที่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เข้าหรือเข้าเมื่อไหร่อันนี้บางครั้งมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับผมที่แต่ละคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าบางคนอาจจะใช้สิทธิ์ไปแล้วแต่ลืมอันนี้ท่านสามารถที่จะตรวจสอบนะครับว่าวงเงินของบัตร สวัสดิการของท่านนั้นเนี่ย มีรายละเอียดอย่างไรใช้ไปแล้วอย่างไรหรือว่าจะมีอะไรเข้ามาเมื่อไหร่ท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามที่ call center ที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่ด้านหลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบนขวาบนกดไปแล้วเขาก็ call center ก็จะขอคุยกับเจ้าตัวนะครับผมเมื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าของบัตรแล้วเนี่ย call center ก็จะอนุญาตให้เราถามได้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวงเงินในบัตรท่านสงสัยเรื่องใดเนี่ยก็สามารถสอบถามกันไปได้เนี่ยก็คือคำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการที่จะหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับวงเงินของบัตรสวัสดิการนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วย วันนี้ก็ พูดตะกุกตะกะนิดหน่อยนะครับ เพิ่งกลับมาทำก็ตื่นเต้นไปหน่อยนะครับถ้าไงขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมขอให้ ทุกท่านนะครับมีชีวิตที่สดใสและหัวใจที่เบิกบานนะครับผมวันนี้บารมีลาไปก่อนสวัสดีครับ